สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ ช่วงฤดูฝนนะคะมะนาวก็จะล้นตลาดนะคะ เอฟ ซี ป้าหมูนะคะทักมาขอให้ป้าหมูช่วยแปรรูปมะนาวในช่วงมะนาวล้นตลาดหน่อยนะคะป้าหมูจะมาพาเพื่อนๆทำไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะมะนาวเราจะผ่าครึ่งนะแล้วก็บีบ เพื่อนๆอย่าบีบแบบคั้นหลายรอบนะบีบครั้งเดียวนะคะเพื่อให้ เราจะได้น้ำมะนาวที่ไม่ขมนะเพื่อนๆต้องเลือกมะนาวที่เหลืองหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้มะนาวที่เขียวสดนะมันจะยังมีความขมของเปลือกมะนาวอยู่มากนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นคั้นน้ำนะเพื่อนๆก็นำไปขัดเกลือก่อนนะคะเพื่อลดความขมนะนี่ป้าหมูใช้มะนาวที่หนึ่งกิโลนะคะนี่นะ เราหั่นบีบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ มะนาวหนึ่งกิโลเพื่อนๆชั่งแบบผลดิบเลยนะแล้วเราก็คั้นน้ำออกมานะคะ ป้าหมูก็คั้นได้หนึ่งถ้วยใหญ่แบบนี้นะ วันนี้สูตรทำไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะป้าหมูจะใช้น้ำที่สี่ลิตรนะเดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำกันก่อนนะคะ เราจะเปิดเตานะคะใช้ไฟแรงได้เลยนะ น้ำก็เริ่มร้อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะหนึ่งกิโลนะ เทลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เราอยากจะให้สีที่ได้จากบลูฮาวายสวยๆใสๆนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำตาลแดงนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะหมูจะใช้บลูฮาวายของติ่งฟงแบบนี้นะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เทลงไปเลย ห้าร้อยมิลลิลิตร ดูด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งขวดจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะป้าหมูใช้แค่ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะในสูตรนี้นะ คนสักเล็กน้อยนะคะให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนนะ นี่นะคะสีสวยมากเลยนะ เราใส่บลูฮาวายลงไปนะคะเราจะต้มต่อห้านาทีนะ ตอนนี้ป้าหมูก็ต้มครบเวลาห้านาทีแล้วนะคะเราจะปิดเตาก่อนนะ เราจะพักในส่วนของน้ำต้มบลูฮาวายนะคะให้ได้ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาก่อนนะ ถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการหมักต่อไปนะคะ น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะเราจะใส่ในขั้นตอนการหมักนะคะ ห้ามใส่ในขั้นตอนการต้มเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะทำให้ขมนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะพักไว้นะคะให้ได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะน้ำต้มบลูฮาวายของเราก็ได้เป็นอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาปรุงในส่วนที่เหลือเพิ่มเลยนะ น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นะคะใช้มะนาวสดเป็นลูกนะหนึ่งกิโลนะแล้วก็คั้นน้ำนะคะเทลงไปเลยเดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำออกมาเพื่อเทสยีสต์นะเราจะแบ่งน้ำใส่ชามเล็กแบบนี้นะคะวันนี้ป้าหมูจะใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะเพราะว่าหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะวันนี้เราใช้ที่หนึ่งช้อนชานะคะเราจะเทยีสต์ลงไปในชามเล็กที่เราแบ่งไว้นะนี่นะคะเราจะคนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะแล้วก็ปล่อยให้ยีสต์เขาทำงานไปก่อนนะคะระหว่างที่เรารอนะคะเราจะไปเทไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะลงถังหมักนะเดี๋ยวเราจะเทลงเลยนะคะตอนนี้ยีสต์ก็ขึ้นฟูดีเลยเห็นไหมคะนี่คือยีสต์ทำงานได้ปกตินะถ้ายีสต์หมดอายุนะคะเขาจะตกตะกอนนอนก้นนะน้ำที่เราหมักไปมันจะใสนะคะอันนี้คือขึ้นฟองดีแบบนี้นะก็พร้อมที่จะเทลงถังสำหรับหมักแล้วนะคะเราจะเทลงไปเลยนะหลังจากที่เราเทยีสต์ลงไปในถังนะคะเราจะปิดฝาให้สนิทก่อนนะทำการเขย่าถังนะคะการเขย่าถังช่วยให้ยีสต์กระจายตัวได้ทั่วถึงนะแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะเราเขย่าถังเสร็จนะคะจะต้องคลายเกลียวออกหนึ่งเกลียวนะคะเพื่อที่จะให้อากาศภายในเขาสามารถที่จะถ่ายเทออกมาภายนอกได้นะคะอากาศภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปในถังหมักเราได้นะแมลงวันแมลงหวี่ก็ไม่สามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะคะเดี๋ยวป้าหมูจะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะว่าไวน์มะนาวบลูฮาวายของเราจะมีรสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวมารับชมนะคะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนแปดนะคะวันนี้วันที่สิบเจ็ดเดือนแปดนะระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นนะคะสิบเอ็ดวันนะสิบเอ็ดวันในที่นี้นะคะป้าหมูชิมแล้วนะแอลกอฮอล์ใช้ได้เลยนะวันนี้เราจะมาทำการน็อกยีสต์เลยนะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเราจะกรองกากผ่านกระชอนนะคะเขาจะมีกากของมะนาวนะป้าหมูจะกรองผ่านกระชอนนะคะ เปิดเตาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆที่ชิมไวน์ในวันที่น็อกยีสต์นะคะแล้วมีรสขมรสเฝื่อนนะป้าหมูจะให้เติมน้ำตาลทรายนะคะ วันนี้ของป้าหมูไม่มีรสขมรสเฝื่อนเลยนะแต่ว่าจะสอนให้เพื่อนๆแก้ไขรสชาตินะคะวันนี้ป้าหมูจะเติมน้ำตาลทรายขาวเพียงแค่ยี่สิบกรัมเท่านั้นนะถ้าของท่านใดนะคะที่ขมมากเฝื่อนมากสามารถเติมได้ถึงห้าสิบกรัมนะคะอย่าเติมมากกว่านี้นะคะเพราะว่าจะทำให้ยีสต์ตื่นกลับมาทำงานได้ใหม่นะ นี่นะคะน้ำตาลยี่สิบกรัมเราจะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ คนด้วยนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นเวลาที่น้ำตาลติดที่ก้นหม้อนะคะมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้ได้นะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะเห็นไหมสีไวน์ของเราจะใสขึ้นเห็นไหมคะ เพื่อนๆอย่าเติมเยอะเกินไปนะน้ำตาลนะป้าหมูเตือนแล้วนะคะเราเติม ถ้า มีรสขมหน่อยๆก็เติมยี่สิบกรัมนะคะ ถ้ามีขมมากเฝื่อนมากเพื่อนๆก็เติมสักห้าสิบกรัมนะคะเวลาที่เราบ่มไปแล้วนะเขาจะบ่มให้รสชาตินุ่มละมุนมากขึ้นนะคะความขมความเฝื่อนมันจะหายไปนะ มีสมาชิกถามป้าหมูนะคะว่าทำไวน์แล้วขมแล้วเฝื่อนเพราะอะไรคือ มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ถ้าทำตามสูตรป้าหมูเป๊ะๆนะคะน้อยมากนะที่จะขมจะเฝื่อนนะคะ ป้าหมูบอกทุกขั้นตอนเลยนะว่าใช้น้ำเท่าไหร่นะคะใช้ปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่ถ้าใช้ตามเป๊ะๆนะน้อยมากนะคะที่จะมีรสขมรสเฝื่อนนะเพื่อนๆอย่ากะเอาเองนะคะ เวลาที่เกิดปัญหาแล้วเราจะไม่รู้ถึงสาเหตุนะคะเราก็จะแก้ไขได้ยากนะตอนนี้ก็อุณหภูมิใกล้ได้ที่แล้วนะเดี๋ยวป้าหมูจะเอาที่วัดอุณหภูมิมาวัดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็วัดอุณหภูมิได้ที่สี่สิบห้าองศานะป้าหมูจะปิดเตาก่อนนะคะ เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต้องพักในส่วนของไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะให้ได้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตขั้นตอนการบ่มต่อไปนะคะเพื่อนๆรอชมนะ ตอนนี้ป้าหมูก็พักไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะจนได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยนะคะ ในขั้นตอนการบ่มนะคะเพื่อนๆจะต้องปิดฝาถังให้สนิทนะเราไม่ต้องการให้อากาศเข้าไปในถังนะคะ เดี๋ยวไวน์ของเพื่อนๆจะเสียรสชาติได้นะ ป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณเจ็ดวันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะว่า หลังจากที่เราบ่มไปแล้วเจ็ดวัน ไวน์มะนาวบลูฮาวายของเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะ หลังจากที่ป้าหมูบ่มมาเจ็ดวันนะ ดูนะคะ เจ็ดวันนะคะ ยังไม่ใสเท่าที่ควรนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ถ้าอยากจะใสกว่านี้เราจะต้องบ่มไปอีกนะ เราจะตั้งในขวดแล้วก็บ่มไปอีกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ไวน์กล้วยตากนะ ป้าหมูบ่มมาอันนี้ก็ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้ว น้ำจะใสกิ๊กแบบนี้เลยเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม ใสกิ๊กเหมือนกระจกเลย ตะกอนจะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเทเปลี่ยนขวดใหม่นะ เวลาเทก็ต้องจับขวดเบาๆนะคะ แล้วก็เอียงขวดแล้วก็เทเปลี่ยนใส่ขวดใหม่นะ ตะกอนจะไม่ขึ้นมานะคะ เหมือนตัวนี้นะคะ ไวน์พีชตัวนี้ด้านล่างไม่มีตะกอนเลยเพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าป้าหมูเปลี่ยนมาสองรอบแล้วนะคะ ป้าหมูเปลี่ยนขวดมาสองรอบนะ น้ำไวน์ที่ได้จะใส่กิ๊กแบบนี้เลยนะคะ ตัวไวน์มะนาวบลูฮาวายก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราตั้งไปนะ อีกประมาณ สิบวัน สิบห้าวันนะคะ มันก็จะใส่กิ๊กเหมือนกันนะคะ บ่มได้แค่เจ็ดวันนะคะ ก็ยังไม่ใสเท่าที่ควรนะ แต่ว่าป้าหมูก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับชมนะคะ จะได้รีบเอาไปทำตามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม น้ำในถังก็ยังจะขุ่นอยู่นะคะ เพราะว่ามะนาวนะคะ ก็จะมีกากมะนาวนะ ป้าหมูก็กรองสองรอบนะคะ ก่อนที่จะลงไปบ่มนะคะ ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ จนถึงจบนะ เพื่อนๆจะได้กำไรนะคะ บางคนดูแค่หัวคลิปนะคะ แล้วก็ถามอย่างเดียวเลย คือคุณถามอย่างเดียวคุณจะไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะคะ เราสอนนะ สอนอย่างละเอียด มันจะมีขั้นมีตอนนะคะ มันละเอียดมาก หมูไม่ได้ทำไวน์แค่สิบห้านาทีนะคะ ที่จะเสร็จ ทำครึ่งเดือนเลยนะ ไวน์แต่ละชนิดนะคะ ป้าหมูทำครึ่งเดือนเลยนะ กว่าจะตัดต่อให้เพื่อนๆได้มาทำตามแบบง่ายๆนะคะ ดูแค่สิบกว่านาทีเท่านั้นนะเพื่อนๆ การดูสิบสี่ สิบห้านาทีนะคะ หรือว่ามากสุดสิบเก้านาทีนะ มันคุ้มค่ามากเลยนะคะ คุณรู้ไหม เวลาที่คุณไปเข้าคอร์สเรียนน่ะ มันเสียเงินแพงนะ คอร์สหนึ่งหลายพันนะคะ การทำไวน์อ่ะ คอร์สเรียนการทำไวน์หลายพันมากนะคะ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอยู่มากเลยนะคะ ไม่ได้ทำง่ายนะ เวลาที่มีคนมาสอนให้คุณทำแบบฟรีๆนะคะ แล้วก็ สอนแบบละเอียดเข้าใจง่ายนะคะ คุณแค่ดูแล้วก็ฟังทำตามนะคะ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ไม่ใช่ป้าหมูไม่ให้ถามนะคะ ป้าหมูให้ถามได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องดูให้ละเอียดก่อน ดูให้ถี่ถ้วนก่อน เขาใช้อะไรเท่าไหร่ ใส่อะไรเท่าไหร่นะ แล้วลงมือทำนะคะ ถ้าเจอปัญหามาถามนะ ป้าหมูให้คำแนะนำโทรศัพท์คุยกับป้าหมูเป็นวันๆ ป้าหมูยังคุยให้เลย คนที่ลงมือทำแล้วเจอปัญหานะ ป้าหมูยินดีที่จะตอบนะคะ แต่คนไหนที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย นะ ดูก็ดูไม่จบนะคะ แต่ถามถามถาม ถามเพื่อเอาไปทำอะไรคะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณต้องลงมือทำก่อนนะ ทำตามได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า ป้าหมูไม่ให้ถาม ป้าหมูบอกว่าใครมีปัญหาอะไรถามได้ตลอดนะ แต่คุณก็ต้องพิจารณาคำถามด้วยนะคะ ไม่ใช่ถามสิ่งที่เขาบอกอยู่ในคลิปแล้วก็เอามาถามอีก ป้าหมูสอน ป้าหมูเต็มใจสอนนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณน่ะ เรียนรู้ด้วยนะคะ การเรียนรู้คือฟังที่เขาสอนนะ ฟังหลายๆรอบให้เข้าใจและลงมือทำ วันนี้ป้าหมูจะมาลองชิมไวน์มะนาวบลูฮาวายนะคะ จะได้บอกรสชาติเพื่อนๆได้นะว่ามีความอร่อยกลมกล่อมขนาดไหนนะ ดูนะคะ ป้าหมูไปแช่ช่องฟิตมาเพื่อนๆดู น่ากินไหม เป็นเซเลบี้เลยนะคะ ป้าหมูจะมาเทชิมนะคะ เพื่อนๆดูสีนะ ป้าหมูขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ชิมแทนเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะได้บอกรสชาติว่าเป็นยังไงนะ อืม อร่อยมาก ใครไม่ทำถือว่าพลาดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ คือ อยากขยายความคำว่าอร่อย กว้างๆเยอะๆเลย ไม่รู้จะใช้คำไหน ป้าหมูใช้มะนาวสดนะ คั้นน้ำสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตาที่เพื่อนๆจะนำมะนาวสดมาใช้นะคะ เพื่อนๆจะต้องเลือกลูกที่เปลือกค่อนข้างเหลืองนะคะ อย่าใช้ที่เป็นเขียวสดเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมีความขม เวลาที่บีบน้ำมะนาวนะคะ ใช้มือบีบนะ บีบครั้งเดียว อย่าไปบีบขยี้นะคะ เพราะว่าเปลือกมันจะขม อันนี้ไม่มีความขมเลยเพื่อนๆ หอมมะนาวมาก ยิ่งมีบลูฮาวายมันเข้ามาตัดนะคะ โอ้โห บอกเลยสุดยอด รับรองคุณ ทำเครื่องดื่มแบบนี้ต้อนรับแขกนะคะ มันไฮโซโก้หรูมาก อัปเกรดราคาสุดๆ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะรับรองน้ำใสกิ๊กเลย รสชาติคือมันอมเปรี้ยวอมหวานคือ แอลกอฮอล์หน่อยๆ ไม่สูงมาก แอลกอฮอล์ไม่สูงมากนะคะ คือเครื่องดื่มประเภทนี้นะคะ บางทีมัน มันไม่ใช่แบบเป็นเหล้าเป็นเหล้าขาวหรือเหล้าแบบเหล้าที่แบบจะต้องดื่มแล้วเมาเลย มันเป็นเครื่องดื่มที่สำหรับปาร์ตี้นะคะ เครื่องดื่มประเภทนี้นะคะ เป็นเครื่องดื่มแบบคุยกันไปเพลินๆ จิบเครื่องดื่มนะคะ ฟังเพลงเบาๆนะ ดื่มมากก็เมานะคะ ถามว่ามีแอลกอฮอล์ไหม มีนะ มันไม่ได้สูงปรี๊ดจนแบบ แก้วเดียวน็อกแบบนี้นะคะ เอาจริงๆนะ คือ คือเครื่องดื่มนี้มันเป็นไวน์ที่อร่อยนะเพื่อนๆ มันเป็นเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่ จะออกกึ่งค็อกเทลนะคะ กึ่งค็อกเทลคืออะไร ค็อกเทลเขาต้องไปผสมเหล้านะคะ ผสมเหล้าขาวผสมอะไรต่างๆนานา แต่ว่าอันนี้คือเป็นไวน์เลย แต่เป็นไวน์สไตล์ค็อกเทลนะ คือมัน อร่อย มันดื่มง่ายนะคะ มันดื่มง่ายไม่บาดคอ ใครที่ไม่เคยแตะต้องแอลกอฮอล์เลยนะ ป้าหมูว่ามีติดใจนะ มันมีแอลกอฮอล์เล็กๆเท่านั้นนะ เพื่อนๆทำตามสูตรของป้าหมูได้เลย ไม่ต้องไปลดนั่นเติมนี่เพิ่มนั่นเพิ่มนี่ คือทำตามสูตรก่อนเถอะค่ะ แล้วคุณจะไปแก้ไขดัดแปลงเป็นสูตรของตัวเองแบบไหนค่อยทำนะ คือสูตรเนี้ย มันอร่อยลงตัวนะคะ ถ้าจะให้ป้าหมูแนะนำนะ คือ มันดื่มพร้อมน้ำแข็งก็ได้นะ หรือจะดื่มเพียวๆแบบนี้ก็ได้ นะคะ มันมันอยู่ที่อารมณ์นะ อารมณ์แบบดื่มเพียวๆแบบนี้ก็จะติดหวานเล็กๆนะคะ เหมือนค็อกเทลนะ อารมณ์แบบอยากให้ซ่าๆเย็นเจี๊ยบๆนะ ใส่น้ำแข็งไปสักก้อนหนึ่งนะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ป้าหมูสอนแบบไม่มีกั๊กเลยนะ อยากให้เพื่อนๆได้ทำตามนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์นะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่เป็นสมาชิกเดิมอยู่แล้ว และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ ทักทายทุกคนนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ